สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ วันนี้เราก็จะเจอกันเป็น เรื่องที่สี่นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดเรียนกันในวันที่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เราก็จะมาเข้าเนื้อหาสาระ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกของหน่วยการเรียนรู้ที่สอง นะครับ ในเรื่องของลักษณะของสังคมชมพูทวีปเอ่อชมพูทวีปเนี่ยเราก็จะได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับ ตามในหนังหรือว่า ตามเอ่อในอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งชมพูทวีปเนี่ยเขาก็เอามาเรียกนะครับ ดินแดนที่พระพุทธเจ้านะครับ ได้ประสูติแล้วก็มีการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ ถ้าใครเคยดูเรื่องไซอิ๋วใช่ไหมพระถังซัมจั๋งก็จะไป บริเวณ นะครับ ชมพูทวีปเพื่อที่จะ อัญเชิญพระไตรปิฎกนะครับมา เนาะแต่ทีนี้เดี๋ยวตรงนั้นเราค่อยว่ากันนะครับ เราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของลักษณะ ของสังคมของ ชมพูทวีปก่อน ทีนี้นะครับลักษณะนะครับของชมพูทวีปเนี่ยก็คือในสมัยก่อนนะครับเราก็จะมีการ ปกครองนะครับก็คืออินเดียเนี่ยเขาก็จะมีการปกครองเป็นแคว้นแคว้นนะครับมันก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับถ้าเราพูดกันตามลักษณะภูมิประเทศเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นแคว้นใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นเอ่อเป็นดินแดนเล็กๆที่ปกครองตัวเองแต่ก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแคว้นนั้นซึ่งก็คล้ายๆกับเมืองขึ้นหรือเมืองประเทศสลาด นะครับ ส่วนแรกจะเรียกว่ามัชฌิมประเทศ นะครับมัชฌิมประเทศเนี่ยก็จะเป็นดินแดนนะครับบริเวณตอนกลางของชมพูทวีปเนาะเดี๋ยวเราจะดู แผนที่ในสไลด์ถัดไปนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย สิบหกแคว้นใหญ่ๆด้วยกันนะครับก็จะมีอังคะมาคตกาสีโกศลวัชชีมัลละเจ ตีนะครับวังสะกุรุ ปัญจระมัชชะ สุรเสนะอสกะอวันตี คันธาระแล้วก็ กัมโพชะนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนที่สองเรียกว่า ปัจจันตประเทศนะครับก็จะเป็นดินแดนที่เป็นที่ตั้งของแคว้นเล็กนะครับอย่างที่ครูบอกก็จะมีในลักษณะของ เป็นคล้ายๆเมืองขึ้นนะครับก็จะมีอยู่ห้าแคว้นหลักๆนะครับก็คือจะมีสักกะโกริยะภัคคะ วิเทหะแล้วก็ อังคุตราปะนะครับ ซึ่งแคว้นเล็กเหล่านี้ เขาก็อย่างที่บอกก็คือจะแยกแคว้นออกมาเป็นปกครองตัวเองแต่ก็อยู่ในฐานะที่เป็นเหมือนเมืองขึ้นหรือเมืองประเทศสลาดของแคว้นใหญ่นั้นนะครับ ที่นี้แผนที่อันนี้ก็จะเป็นสิบหกแคว้น นะครับ อ่าอย่างแคว้นโกศลนะครับก็จะมีเมืองสาวัตถีนะครับเป็นเมืองหลวง อย่างเงี้ย นะครับนี่กรุงกบิลพัสนะครับก็จะมีเทือกเขาหิมาลัยนะครับถ้าเราดูในเรื่อง เอ่อพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกเห็นไหมก็จะมีฉากหนึ่งที่เอ่อ เห็นภูเขาหิมาลัยนะครับฉากแรกๆเลย นะครับแล้วก็จะมี แคว้นต่างๆนะครับแคว้นมคธนะครับก็จะเป็น กรุงราชคฤห์นะครับ อันนี้ถ้าเราดูในหนังเนี่ยแคว้นมคธ นะครับก็จะมีบทบาทแคว้นโกศลก็จะ เราจะได้ยินอยู่หลักๆก็แคว้นโกศลแคว้นมคธแคว้นวัชชีแคว้นวัชชีนี่ก็จะเป็นแคว้น ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้ไป เอ่อ มีตอนหนึ่งที่พระพุทธเจ้าไปโปรดนะครับและไม่นานก็ล่มสลาย ต่อไปนะครับในเรื่องของระบอบการปกครองนะครับซึ่งในแต่ละแคว้นเนี่ยเขาก็จะมีรูปแบบการปกครองค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกัน นะครับเพราะว่าก็จะเป็นแบบเหมือนรับวัฒนธรรมมานะครับ ทีนี้การปกครองเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบใหญ่ๆด้วยกัน เนาะ แบบแรกเรียกว่าแบบประชาธิปไตยหรือ พระมหากษัตริย์หรือกษัตริย์เนี่ยเป็นผู้ปกครองซึ่ง มีสิทธิ์ในการปกครองประเทศเนี่ยมีสิทธิ์ขาดมากก็คือสามารถสั่งการนะครับ มีอำนาจสูงสุดในการบริหารประเทศนะครับโดยจะมีที่ปรึกษาเนี่ย นะครับก็คือตำแหน่งปุโรหิตนะครับเป็นที่ปรึกษาของ พระมหากษัตริย์ แล้วก็มีการยึดหลักนะครับในการที่จะปกครองเนี่ย หลักๆก็จะเป็นสองแบบก็คือหลักที่เรียกว่าหลักทศพิธราชธรรมแล้วก็หลักจักรวรรดิวัตรสิบสองประการนะครับซึ่งตรงนี้ครูจะขอไม่อธิบายเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนกันใน เรื่องของหลักธรรมนะครับอยู่แล้ว ต่อไปนะครับรูปแบบที่สองก็คือเรียกว่าแบบสามัคคีธรรมนะครับซึ่งเป็นการปกครองแบบ พูดง่ายๆสมัยนี้ก็คือเป็นรูปแบบของประชาธิปไตย นะครับ แต่ทีนี้การปกครองนะครับแบบเนี้ยก็จะมีเป็นลักษณะที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นสภานะครับ มีการแบ่งออกเป็น นะครับสองฝั่งฝ่ายค้านฝ่าย อะไรแบบนี้เนี่ยแหละก็คือจะร่วมกันปรึกษาข้อราชการ นะครับ ก็จะมีประมุขรัฐสภาดำรงตำแหน่งนะครับที่เป็นระยะเวลาที่กำหนดมีการปกครองไป ด้วยดีนะครับซึ่งหลักการปกครองแบบนี้นะครับเราก็จะ เอ่อเรียกอย่างหนึ่งว่าหลัก อปริหานิยธรรมนะครับซึ่งจะมีหลักการปกครองอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเจ็ดประการด้วยกัน นะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ก็อย่างที่บอกก็คือเดี๋ยวจะต้องไปพูดในเรื่องของหลักธรรมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูก็ขอไม่อธิบายนะครับแต่ดูจากภาพอันนี้จะให้ดูก็คือเห็นไหมจากภาพเนี่ย เวลาที่จะปรึกษาอะไรก็แล้วแต่จะต้องมานั่งกันอยู่ในห้องประชุมใหญ่ นะครับ พระมหากษัตริย์จะไม่ใช่ว่าเป็นผู้มีอำนาจเด็ดขาดจะต้องฟังเสียงแล้วก็มติจากที่ประชุม นะครับเป็นหลักเนาะแต่ที่นี้ในการปกครองสมัยก่อนเนี่ย นะครับประเทศที่ปกครองดีอย่างแคว้นวัชชีนะครับถ้าตามตาม ในประวัติเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแคว้นวัชชีเนี่ยเป็นแคว้นที่เอาหลักนี้มาใช้แล้วได้ผลดีแต่เพียงแค่ว่า สาเหตุที่มาล่มสลายเพราะว่าเกิดการถูกยุยงนะครับจาก พระเจ้าอชาตศัตรูนะครับส่งคนมาเป็นไส้ศึกแล้วก็มาทำให้เกิดการแตกแยกกันระหว่าง เชื้อพระวงศ์แล้วก็ขุนนางนะครับก็เลยทำให้ขาดความสามัคคีก็ถูก ตีนะครับยึดครองประเทศได้โดยง่ายดาย ทีนี้ต่อไปนะครับสังคมชมพูทวีปนะครับเราก็รู้อยู่แล้วเมื่อกี้เป็นเรื่องของดินแดนการปกครองแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ ประชากรทีนี้ประชากรเนี่ย ในระบบของ ชมพูทวีปเนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกเป็นวรรณะต่างๆเนี่ยรวมทั้งหมดสี่วรรณะ นะครับ วรรณะแรกเรียกว่าวรรณะพราหมณ์นะครับก็จะมีหน้าที่ในการ ติดต่อกับเทวะหรือเทวดานะครับและก็ทำพิธีกรรมต่างๆทางศาสนาซึ่ง ก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับพระมหากษัตริย์ด้วย สองก็คือวรรณกษัตริย์นะครับก็จะทำหน้าที่ในการเป็นนักรบนักปกครองนะครับซึ่งคำว่ากษัตริย์เนี่ยถ้า ความหมายนะอย่างของไทยเนี่ยถ้าคำว่ากษัตริย์คำเดียวหมายถึงนักรบแต่ถ้าเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยก็หมายถึง ผู้ปกครอง เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของคำด้วยเนาะ แต่ทีนี้พระมหากษัตริย์ของในสมัยก่อนเนี่ยกษัตริย์เนี่ยจะเป็นผู้นักรบที่ต้องคอยรบเพื่อปกป้องดินแดนนะครับบ้านเมืองของตัวเองเป็นผู้นำเป็นจอมทัพ นะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเรียกว่าวรรณแพทย์หรือ ไวยสยะนะครับมีหน้าที่ในการประกอบอาชีพต่างๆนะครับ ก็ ปัจจุเอ่อหรือพูดง่ายๆก็คือจะเป็นพวกพ่อค้านะครับ แล้วก็วรรณะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นวรรณะศูทรหรือที่เป็นกรรมกรผู้ใช้แรงงานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีวรรณะหลักเนี่ยสี่วรรณะแต่มันจะมีวรรณะพิเศษนะครับวรรณะพิเศษเนี่ยเป็นวรรณะที่เป็นวรรณะที่จะพูดง่ายๆก็คือมีแต่คน รังเกียจเพราะเป็นการแต่งงานแบบข้ามวรรณะ นะครับ อย่างเช่นวรรณะศูทรกับวรรณะแพทย์เนี่ย ไปแต่งงานกันลูกออกมาปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นจันทานพ่อแม่ที่แต่งงานข้ามวรรณะก็จะกลายเป็นจันทาน โดยปริยายนะครับซึ่งวรรณะจันทานเนี่ย เขาก็จะถือว่าเป็นที่น่ารังเกียจในสังคมมาก นะครับจะไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มี สิทธิ์คุ้มครองในสวัสดิการเลยคือไปที่ไหนก็โดนขับไล่ นะครับ ต่อไปนะครับ มูลเหตุที่ทำให้เกิดวรรณะเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีอยู่สองอย่างด้วยกัน นะครับก็คือ หนึ่งนะครับก็คือ ทางตำนาน เนาะก็คือเป็นทฤษฎีนะครับที่เขาบอกว่าการแบ่งชั้นวรรณะเนี่ยก็คือกำเนิดมาจากการที่ พระพรหม นะครับที่ถือว่าเป็นผู้สร้าง มนุษย์ขึ้นมาเนี่ยก็ได้แบ่งนะครับอวัยวะต่างๆนะครับเพื่อมาสร้างมนุษย์ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวอันนี้เราดูตามภาพเนาะก็คืออันนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะครับพระพรหมสีหน้านะครับ วรรณะนะครับพราหมณ์เนี่ยก็จะเป็นวรรณะที่เกิดจากอวัยวะ ในส่วนของปากหรือพระโอษฐ์ นะครับ ต่อมานะครับ ถามว่าทำไมถึงเขาเปรียบเทียบเป็นปากอ่ะถ้าเราพูดง่ายๆก็คือ พราหมณ์เนี่ยปกติเราจะเป็นผู้ที่ท่องมนต์คาถาเป็นผู้ที่ถ่ายทอดหลักคำสอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าวรรณพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้ที่มาจากปากนะครับกำเนิดมาจากปากของพระพรหม ต่อไป พระมหากษัตริย์นะครับ พระมหากษัตริย์เนี่ยก็คือเป็น วรรณะที่เกิดจากแขน นะครับ ก็เหมือนกันก็คือถ้าเราพูดกันตามไอ้นี่แบบคิดแบบง่ายๆก็คือ แขนเรามีไว้ทำอะไรเรามีไว้ สู้รบ ใช่ไหมเรามีไว้ประกอบอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พระมหากษัตริย์ก็เป็นผู้ที่เกิดมาจากแขนของพระพรหมนะครับมาทำหน้าที่ในการสู้รบแล้วก็ปกป้องราษฎรให้อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวรรณแพทย์ที่กำเนิดจากเรียกว่าต้นขา นะครับเรียกว่าต้นขา ก็อันนี้ก็คือ เวลาที่เรา ทำอาชีพเราต้องใช้เราต้องเดินทางเพราะว่านักเอ่อนัก เขาเรียกอะไรพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ต้องไปค้าขายยังต่างเมืองใช่ไหมก็จะเปรียบเสมือนขานะครับของพระพรหมที่จะต้องเดินไป นะครับยังบริเวณต่างๆเพื่อที่จะไป เอ่อ ทำค้าขายเนาะแล้วก็วรรณะสุดท้ายเลยที่ต่ำสุดก็คือกรรมกรซึ่งจะต้อง ถือว่าเป็นผู้ที่รองรับนะครับสามวรรณะจะต้องคอยปฏิบัติรับใช้ นะครับหรือดูแลพูดง่ายๆก็คือดูแล ส่วนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวรรณะ ศูทรเนี่ยก็จะต่ำที่สุดก็คือเกิดจากเท้านะครับของ พระพรหม อ่ะทีนี้นะครับ ส่วน ข้อสันนิษฐานที่สองนะครับหรืออย่างที่สองเนี่ย ก็คือ ในเรื่องของตามหลักที่คิดว่าตามหลักวิชาการจริงๆแล้วมันเกิดจากง่ายๆเลยก็คือการ แบ่งชนชั้นด้วยการ เหยียดผิวอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคนดำนะครับจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในชนชั้นที่ต่ำที่สุดก็คือวรรณศูทร นะครับส่วนอีกสามกลุ่มนะครับก็จะเป็นคนผิวขาว นะครับอันนี้ก็คือตาม ทฤษฎีนะครับเพราะเขามองว่าคนดำเนี่ยก็คือตัวดำทำอะไรก็สกปรกเพราะฉะนั้นก็ไปทำงานเป็นกรรมกรน่ะดีที่สุดแหละยังไงก็สกปรกอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดแบบคนโบราณแบบค่อนข้างที่จะกดขี่ข่มเหงกัน เนาะ อ่ะทีนี้นะครับการแสวงหาสัจธรรมนะครับ ก็คือถามว่าทำไมถึงคนเนี่ย เริ่มที่จะแสวงหาสัจธรรมมันก็มีหลายปัจจัยแต่หลักปัจจัยหลักก็ ก็คือเพราะในเรื่องของสภาพเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจเนี่ย ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะดีถูกไหมถ้าเราพูดตามเนื้อผ้าเนี่ย นับแต่โบราณมานะครับก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศโดยเฉพาะไทยเนี่ยที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ นะครับเพราะว่าอยู่ในโซนที่ มันไม่แห้งแล้งอากาศมันไม่หนาวนะครับ ในข้าวในน้ำ เอ่อมีปลาในนามีข้าวนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างอินเดียเนี่ยเราก็มองสังคมอินเดียว่าเราพื้นที่ของอินเดียส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายเนาะเพราะฉะนั้นการที่จะทำเพาะปลูกการเกษตรมันก็ทำได้น้อยนะครับพอทำได้น้อยเนี่ยเงินมันก็ผลิตได้น้อยนะครับ ก็เลยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำพอเศรษฐกิจตกต่ำปุ๊บมันก็มีสังคมวรรณะเข้ามา คนก็เลย อยากที่จะไปหาสัจธรรมหรือพูดง่ายๆอยากจะหลุดพ้นจาก ความยากจนนะครับ แล้วก็การถูกเหยียดหยามถูกดูหมิ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าในสังคมของเอ่ออินเดียเนี่ย มันก็จะมี นักบวชใช่ไหมถ้าเราเคยดูเรื่องพระพุทธเจ้านะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีนักบวชซึ่งนักบวชเหล่านี้เนี่ยก็จะ ได้รับการ ดูแลแต่อาจจะไม่ดีนะครับ เท่าที่ควรแต่ว่าก็ถือว่าดีกว่าการที่ถูกกดขี่ในฐานะของวรรณศูทร นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่จะแสวงหาความพ้นทุกข์นะครับ ก็จะมีการตั้งสำนัก เรียนนะครับขึ้นมาต่างๆมากมายนะครับ โดย จากที่เราดูนะครับ ก็จะเห็นอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไปเรียนทุกสำนักเลยนะครับ จนบรรลุเนี่ยหลักธรรมทุกอย่างของทุกสำนักแล้วแต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จในการ ดับทุกข์นะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ ก็คือเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตของพระองค์นะครับ ก็เลยออกมาเพื่อที่จะแสวงหาทางในการที่จะพ้นทุกข์นะครับ จากการ หลุดจากการเวียนว่ายตายเกิด นะครับ ผลสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ด้วยได้เพียรพยายามมา จนในที่สุดท่านก็ บรรลุนะครับ ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซึ่ง หลักทั้งหมดเนี่ยถูกเอามารวมกันในคำว่าอริยสัจสี่ เนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็ ในในเรื่องต่อไปในเรื่องของหลักธรรมเราก็จะพูดกัน นะครับ ทีนี้ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของประชาชนใช่ไหมก็คือ เออมันมีอยู่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งความเชื่อนะครับ ก็คือในเรื่องของการล้างบาปด้วยการลงไปในแม่น้ำคงคานะครับ หรือการที่จะหลุด จากความทุกข์นะครับ ก็คือคนที่เสียชีวิตแล้วเห็นไหมก็จะเอา เท่ากระดูกเนี่ยไปลอยอังคารที่แม่น้ำคงคานี่ก็เป็นความเชื่อ นะครับ แม่น้ำคงคาอยู่อินเดียเนาะไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาน้อยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็อาจจะเยอะเนื้อหาก็จะเริ่มเยอะนะครับ ไปเรื่อยๆตามสเต็ปของมัน นะครับ ทีนี้คาบนี้เราก็ เอ่อ เดี๋ยวเราก็ ทำในเอกสารนะครับ ในใบงานที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ ในเรื่องของลักษณะของสังคมชมพูทวีป นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับ ส่งในอัลบั้มของตัวเองนะครับ ไว้เป็นหลักฐาน นะครับ ก็ เท่าที่ส่งกันมานะครับ หลายคนก็ตั้งใจเนาะลายมือก็โอเคใช้ได้อ่านออกนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่ ยังทำงานไม่ค่อยเรียบร้อยก็ขอให้ปรับปรุงนะครับ การที่เราทำงานเรียบร้อยเขียนหนังสือเนี่ยอ่านออกชัดเจนนะครับ มันก็เป็นผลประโยชน์กับเรา เพราะว่าในอนาคตถ้าเราไปเขียนอะไรที่มันอ่านไม่ออกเขียน เอ่อเวลาถ้าเราต้องไป เขาเรียกอะไรเหมือนขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรแบบเนี้ย เขียนพลาดตัวหนึ่งเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนนะลูกนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากเอาไว้นะครับ ยังไงซะเขียนให้มันอ่านออกเขียนได้อ่านให้คนอื่นเขาอ่านออกเนี่ย มันก็ดีกว่า นะครับ หรือใครอยากเป็นหมอนะครับ หมอก็ยังอ่านตัวมือลายมือตัวเองไม่ออกเลยลูกบางครั้งนะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มัน เรียบร้อยนะครับ ฝึกไว้เป็นนิสัยมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเราเนาะ โอเคนะครับ ก็คาบนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะได้เจอกันตอน เปิดนะครับ วันที่ สิบสี่ แต่ถ้าไม่ได้เปิดนะครับ ก็เลื่อนออกไปเราก็คงจะต้องมาเรียนในลักษณะออนไลน์แบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ทีนี้ก็ขอให้ตามงานนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ เอ่อ ถ้าไม่ได้เปิดเรียนเนี่ยกระบวนการกลุ่มมันก็ทำไม่ได้ต่อให้เปิดมันก็ทำไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้น อาจจะต้องมีชิ้นงานเดี๋ยวชิ้นงานเนี่ยก็อาจจะมีสักสองชิ้นนะครับ สักสองชิ้นนะครับในเทอมนี้นะครับ แล้วก็เน้นเอกสารตัวนี้เป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนทำ นะครับให้เรียบร้อย แล้วก็ส่ง นะครับครูก็คงไม่เร่งรัดในเรื่องของเวลา แต่ขอให้ส่งภายในสัปดาห์นั้นๆ มันจะได้ไม่เป็นภาระเรา นะครับ เพราะครูเชื่อว่าคำตอบที่เราเจอมันก็อยู่ในสไลด์นี้ นะครับ โอเค ไม่เสียเวลานะครับ สวัสดีครับ